อ่ะสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เอางี้เหรอ สวัสดีค่ะอาว่ามาเลย
ครับ อาจารย์เห็นอาจารย์โพสต์ข้อความลงใน Facebook เมื่อวานนี้เรื่องของทูตทูตนี่เขาสะกดด้วยดอเด็กหรือต่อเต่าครับอาจารย์ครับ
ต่อเต่าต่อเต่า แม่ ถ้าจะเอาดอเด็กที่มันไม่ดีเลยนะ
แต่ดูพฤติกรรมแล้วมันควรจะใส่ดอเด็กไหมอาจารย์
ก็พี่เปลวบอกว่ามันคือแรงที่เตรียมจะลงกินของเน่า
ใช่ใช่ใช่
พี่เปลวบอกว่าอินทรีเนี่ยเขาจะไม่โฉบของเน่าของตาย
ครับ
เขาจะโฉบเฉพาะของที่มีชีวิต
ครับ
แต่ถ้าเป็นอีแรงเนี่ยมันจะรอของตายของเน่า
อ่าใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเขาเนี่ยเป็นสภาพของหมาจนตรอก
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่จะช่วยเขาได้เขาเอามาหมด
ทุกเรื่องเลยอาจารย์
นะ ศาสตราจารย์ทางด้านกฎหมายก็มา
ฮะ
อดีตนายกรัฐมนตรีก็มา
ครับ
ทนายก็มา
สวก็มาสวก็มา
นะครับ ใช่สวก็มาพันใหม่ด้วยนะไม่ใช่พันเก่าเดี๋ยวจะบอกให้
ฟันใหม่ด้วยอ้าวอ้าว ครับ
แล้วก็หัวหน้าเก่าหัวหน้าใหม่ก็ร่วมกันแถลงนะฮะ
ฮะ
อันนี้แหละคืออาการของหมาจนตรอกที่พยายามจะดิ้นรน
อืม
แต่ เอาคนไทยมาก็ไม่ว่าอะไรกันแต่แหม
ครับ
มีการไปเอา เหล่าบรรดาทูตานุทูตซึ่งทูตแท้ทูตปลอมอะไรก็ไม่รู้แหละเป็นจำนวนหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็มาแสดง เป็นห่วงเป็นใยประชาธิปไตยของประเทศไทย
อืม
ที่ยังหาตรรกะเชื่อมโยงไม่ได้เลยนะกับการที่ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นฝ่ายตุลาการเนี่ยนะคะยุบพรรค
ครับ
ก้าวไกลเนี่ย
ก้าวไกลใช่
มันจะเกี่ยวข้องกับความเป็นประชาธิปไตยตรงไหนอย่างไร
อืม
ถ้าเกิดใครที่มาด้วยเสียงของประชาชนเนี่ย ไม่มีใครจะไปทำอะไรเขาได้โอ้ต่อไปนี้นะใครได้เสียงเยอะที่สุดเอาเลยคอร์รัปชันเข้าไปเลย
ครับ
นะหมิ่นพระบรมเดชานุภาพทำอะไรก็ได้เพราะกูได้เสียงประชาชนมาเยอะ
อ้าว
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
แล้วจะมีกฎหมายไว้ทำไมอาจารย์
มันเกี่ยวอะไร คือทางด้านศาลรัฐธรรมนูญเขาก็เป็นฝ่ายนิติบัญญัติถูกไอ้เป็นฝ่ายตุลาการไม่ใช่ตัวที่เป็นฝ่ายตุลาการ
ใช่ครับ
เขาก็ทำหน้าที่ของเขา
ครับ
เมื่อมีคนทำผิดตุลาการก็ต้องทำหน้าที่ในการสืบสวนทวนความแล้วก็ตัดสินสิใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
โอ้นี่บอกว่ามีการมาก้าวก่ายฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารเอาไม่งั้นเขาจะเรียกว่ามีการ check and balance เหรอฮะมันก็จะมีการถ่วงดุลกันสิ บริหารทำผิดก็ต้องโดนนิติบัญญัติทำผิดก็ต้องโดน
ครับ
อย่างนิติบัญญัติไปออกพรบใดๆก็ตามที่มันขัดกับรัฐธรรมนูญก็ต้องโดนใช่ไหม
อา ใช่
เช่นเดียวกันกับฝ่ายบริหารถ้าทำอะไรมันผิดกับหลักรัฐธรรมนูญมันผิดอาญามันก็ต้องโดนเพราะมันมีทั้งศาลที่เป็นศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีการพิจารณาว่าขัดรัฐธรรมนูญไหมใช่ไหมแล้วมันก็ต้องมีเรื่องคดีอาญา
ครับ อา
ว่าที่คุณทำเนี่ยผิดกฎหมายอาญาไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีสามสาขาของอำนาจเนี่ยมันเป็นการถ่วงดุล check and balance ซึ่งกันและกันแต่ว่าการทำอย่างนี้จะมาหาว่าก้าวก่ายไม่ได้
ครับ <chuckles> เขาอ้างอาจารย์ผมฟังเขาอ้างนะเนี่ยผมก็นึกขำเหมือนกันนะเขาบอกว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับประชาชนเลยมันคนละเรื่องกันเลยไหมครับอาจารย์
คนละเรื่องกัน นี่ผู้พิพากษาหรืออัยการที่เขาทำงานเขาก็ไม่ได้เชื่อมโยงกับประชาชนใดๆนะประชาชนไม่ได้เลือกอัยการนะประชาชนไม่ได้เลือกผู้พิพากษานะเขาก็มาทำหน้าที่ของเขาในการที่จะตรวจสอบแล้วก็พิพากษาการกระทำของฝ่ายต่างๆมันจะต้องไปยึดไปโยงอะไรแม้แต่สวที่อ้างว่ายึดโยงกับประชาชนนะ
ครับ อาครับ
สวที่ได้มาคราวนี้ถามว่าโยงกับประชาชนตรงไหน
อืม ไม่มี
คุณก็เลือกของคุณกันเองอ่ะ
เฉพาะกลุ่มของคุณเองอืม
ไม่ใช่ประชาชนเลือกซะเมื่อไหร่ล่ะ
ครับ ครับ พออาจารย์เห็นก้าวไกลเขา
ทำก็ประชาชน
พอพรรคการเมืองมีพฤติกรรมแบบนี้ปุ๊บคือจะบอกว่าไม่เคารพกฎหมายมันก็น่าจะใช่อะนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็พยายามที่
ใช่แน่นอน
จะทะเลถลายไปเรื่อยแถกแถกแถกไปเรื่อยเนี่ยประชาชนจะได้อะไรจากพรรคการเมืองเหล่านี้อาจารย์ครับ
โอ้ยพรรคการเมืองเหล่านี้เนี่ยนะเขาเป็นพรรคที่ไม่มีประชาธิปไตยที่เขาอ้างเขาเป็นอัตตาธิปไตย
อัตตาธิปไตย
อัตตาธิปไตยก็คือว่าความเป็นใหญ่อยู่ที่ตัวกูตนกู
เอาตัวคนเป็นตัวตั้งนะอืม
กูอยากได้อะไรต้องได้
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเวลาที่เขาทำอะไรผิดกฎหมายเขาบอกว่าอะไรกฎหมายแหละผิด
<laughs>
กฎหมายผิด เขาไม่ได้ผิด ไปบัญญัติกฎหมายอย่างนี้ได้ยังไงอย่างนี้เป็นต้น
อาครับ คุ้นๆนะอาจารย์
ถูกไหม
คุ้นๆ ครับ
พอศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้เขาผิดเขาก็บอกไม่ควรจะมีศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
แต่อีตอนที่เรื่องซุกหุ้นน่ะ
ครับ
ศาลให้เขารอดทำไมตอนนั้นไม่พูดบ้างอ่ะ
อาอันนั้นชมชมด้วยครับชมด้วย
แน่นอนนี่แหละเขาเรียกอัตตาธิปไตยตัวจริงแหละมันไม่ใช่ประชาธิปไตย
ครับ อืมครับ
ใช่ไหม
ใช่อาจารย์เดี๋ยว
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย มาอ้างว่าเนี่ยเขานะประชาชนเลือกเขาเป็นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ของคุณยังไงก็คือ14ล้าน
ใช่ครับ
14ล้านมันไม่ใช่ครึ่งหนึ่งของจำนวนคนที่มาลงคะแนนเสียง
ครับ
คนมีสิทธิ์นี่มี50กว่าล้าน
อืม
ที่มาลง70กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือ30กว่าล้านแล้วคุณได้เป็น14ล้านมันถึงครึ่งหนึ่งไหมอ่ะ
อาใช่ ครับ
คุณบอกจะยึดโยงกับประชาชนแล้วตกลงจะยึดโยงเฉพาะ14ล้านเหรอและอีกที่เหลือซึ่งมีเป็น20ล้านนี่ไม่ยึดไม่โยงไง
<chuckles>
ตกลงยึดโยงเฉพาะคนที่เลือกคุณเหรอ
ครับ ครับ
แล้วคุณกำลังโดนเรื่องอะไร
อืม
คุณกำลังโดนเรื่อง 112คนที่เขาเลือกคุณเนี่ยเขาเลือกเพราะ112สักกี่เปอร์เซ็นต์
อืม อาครับ
เขาเลือกกับประชานิยมและสวัสดิการที่คุณสัญญาต่างหากล่ะโอ้โห
อืม
นี่นะจะได้ค่าแรง450ปริญญาตรีจะได้ 25,000 นะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยคน ชราจะได้ 3,000 คนติดเตียงจะได้ 10,000
ครับ
เขาอยากได้ตรงนั้นมากกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องที่ว่าฉันอยากให้เธอไปยกเลิกมาตรา112ฉันอยากให้เธอไปแก้ไข
ครับ
ตอนนี้ความผิดของคุณเกี่ยวกับ112แล้วคุณไปอ้างประชาชน14ล้านคุณไปถามเขาเลยไปถามเลยว่า14ล้านนั้นเลือกคุณเพราะเห็นด้วยกับการที่คุณนั้นจะไปยกเลิก112หรือเขาอยากจะได้450
อืม
หรือเขาอยากได้ 2,500 25,000 หรือเขาอยากได้ผ้าอนามัยฟรีหรือเขาอยากได้เรียนฟรี
ครับ
ก็คุณนำเสนอโครงการเป็น200 300โครงการ เป็นประชานิยมและเป็นรัฐสวัสดิการทั้งนั้นคนมันก็อยากได้สิ
ไม่ได้เกี่ยวกับ112เลยนะ
ไม่เกี่ยวเลยแต่ที่คุณกำลังโดนยุบนี่คุณโดนยุบได้ 112เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณไปบอกยึดโยงกับประชาชนประชาชนกลุ่มไหนล่ะคะ
เออ ครับ อืมครับ
ประชาชนกลุ่มไหน อย่าว่าแต่คุณจะอ้าง14ล้านคนนี้เลยยังอ้างไม่ได้เลยเพราะ14ล้านคนไม่ได้เลือกคุณเพราะเห็นด้วยกับการจะยกเลิกหรือแก้ไข112เขาเลือกคุณเพราะสวัสดิการที่คุณจะให้เขาเลือกคุณเพราะประชานิยมที่คุณนำเสนอ
อืม ครับ แค่นั้นเอง นะครับอ่ะเอาละอาจารย์ครับอาจารย์มีอะไรจะฝากบอกท่านสมาชิกวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกาไหมอาจารย์
ก็บอกว่าประเทศไทยเรามีเอกราช
ครับ
เรามีกฎหมายของเราเองเพราะฉะนั้นการตัดสินอะไรก็ตามเราก็ตัดสินภายใต้กฎหมายของเราภายใต้บริบทของเราและไอ้คำพูดที่ว่าถ้าเกิดว่ามีการยุบตรงนี้มันจะไปสั่นคลอนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืม
มันไม่เกี่ยวเลยนะอย่าไปโยงเลยอย่าไปโยงเรื่องอย่างนี้อย่าไปโยง
ครับ
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวนะฮะครับอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับอาจารย์ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ไม่เกี่ยวค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะคุยกันเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ